สะดวกลงนามมือนั้นนะคะ วันที่ สิบสองนะคะบ่ายโมงเดี๋ยวหนูจะเห็นหนังสือแจกแจกอีกเทื่อนึงมือนี้นะคะขอขออนุญาตเนาะค่ะเข้าบ่มีเวลาเนาะขออนุญาตวางแผนการทำงานขับเคลื่อนเนาะค่ะของมันโพงวัดมันโพงว่าปรึกษาหารือกันว่าทั้งมันโพงนี่เขาจะ
นี่คืออาหาร อาหาร อาหารถวาย อาหารเพล
อ่าเริ่มงานคือเปิด kick off เฮ็ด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 งานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขในมือใดดีคะ ทางพอผู้ใหญ่หารือร่วมกันนะคะทางอบตก็จะไปวางแผนการเฮ็ดงานนะคะเนาะ ไม่ไม่ต้องวางแผนนะคะเพราะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณเนาะภารกิจก็สิหลายแน่นะคะถ้าเขาบ่วางแผนงานเนี่ยการขับเคลื่อนงานเขาก็จะบ่ได้นะคะเขาก็จะบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ว่าว่าจังไหนคะเอา พ่อผู้ใหญ่ว่าจังไหนคะ พ่อผู้ใหญ่คะ โครงการบ้านสวยเมืองสุขกับของบรรทงเนาะบรรทงหมู่หาเฮ็ดสามครั้งเลยแม่นบ่คะเขาวางแผนมือ kick off วัดประชา รัฐสร้างสุขเฮ็ดพร้อมกับ บ้านโครงการบ้านสวยเมืองสุขใดบ่คะ วันที่สิบเก้าบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าอันเพราะว่าทั้งทั้งอบตเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปวางแผนการเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะเราจะมาขับเคลื่อนด้วยกันทุกภาคีเครือข่ายนะคะเนาะ ถ้าเฮาแจ้งพี่น้องแล้วพี่น้องมีงานหยังพี่น้องก็จะหลีกนะคะเนาะหลีกไปเฮ็ดภารกิจว่ามื้อนั้นมันเป็นสัญญาว่าเฮาต้องมาพัฒนาวัดเฮาต้องมาอ่ามือ kick off มือเฮ็ดงานมือแรกของโครงการวัดประชารัฐนะคะเนาะ วันที่สิบสองลงนามเนาะค่ะไล่นามที่หนูแจ้งนะคะให้พยายามเคลียร์ภารกิจเจ้าของเนาะค่ะบ่ายโมงที่วัดบ้านแดงหม้อนะคะเราจะไปร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะคะเนาะ ท่านสมาชิกทุกท่านนั่นนะคะเราจะเชิญไปร่วม เป็นสักขีพยานนะคะเนาะวันที่สิบสองนะคะ สิบเก้ามันเป็นวันอย่างคะ วันอังคารอ้าว วันที่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องมัน มันทงนะคะมือนี้มาหลายนะคะเนาะทั้งฝ่ายผู้นำทั้งฝ่ายอสมทั้งฝ่ายทุกฝ่ายนะคะเนาะวันที่สิบเก้าหนูขออนุญาตนัดหมายเลยนะคะเนาะนัดหมายเลยว่าวันที่สิบเก้านี่เขาจะมา kick off ภาษาภาษาภาษาอังกฤษเพิ่นว่า kick off เนาะเขาสิมาเริ่มเฮ็ดงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะคะวัดประชารัฐสร้างสุขมา มามือนั้นขออนุญาตนะคะ เขาจะถ่ายภาพรวมกันขออนุญาต ใส่เสื้อเหลืองเป็นจิตอาสานะคะเนาะที่นี่การเหตุงานพอผู้ใหญ่คะ บ่เห็นหน้าบ่บ่คักใจเนาะพอผู้ใหญ่พอกำนันคะไม่เห็นหน้า เขานัดกันแล้วเนาะค่ะวันที่สิบเก้าเริ่มจากโมงคะ เก้าโมงเนาะ อ่าเก้าโมงพี่น้องผู้ใดบ่มาบ้านข้างๆไปบอกบอกกันนะคะว่าวันที่สิบเก้าเฮาสิมาเอาบุญใหญ่อยู่วัดเฮานะคะเราจะมาทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขร่วมกันนะคะมากินข้าวน้ำกันนะคะเหลืองอันเน้นเสือเหลืองก่อนถ้าบ่มีบ่มาบ่แม่นเด้ค่ะบ่มีก็มานะคะแต่เฮาขอเน้นเสือเหลืองก่อนที่นี่นะคะ พอผู้ใหญ่คะท่านกำนันคะ อ่ะเฮานัดแล้วเนาะกิจกรรมกิจกรรมหนูเหลียวเบิ่งแล้ววัดวัดบันทงเฮานี่โบสถ์บ่หลายเนาะเราจะทำเน้นกิจกรรมห้าสอเนาะค่ะห้าสอทำความสะอาดละพื้นที่ แนวทางปฏิบัติที่ที่เจ้าหน้าที่ให้นะคะเมื่อนี้เขาวางแผนรวมกันว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาสิตัดหญ้าพื้นที่ก็บ่หลายเฮาสิทำความสะอาดโบสถ์เฮาสิจัดระเบียบห้องห้องครัวเนาะเฮาสิเฮ็ดเรื่องขยะเนาะค่ะป้ายจราจรวางแผนนะคะมื้อนี้วางแผนตรงใดเฮาสิซื้อเฮาก็ต้องซื้อนะคะโดยใส่งบของ ของวัดนะคะของหมู่บ้านก็ได้นะคะเนาะ อ่าตกลงตามนี้เนาะค่ะเนาะ หนูขออนุญาตจบเลยค่ะ เนาะค่ะทางทางอสมได้ยินบ่คะ ได้ยินเนาะ อ่าทางอสมจะเป็นแกนหลักเนาะเป็นแกนหลักเป็นอ่าเป็นแกนหลักซอยซอยคณะกรรมการหมู่บ้านเนาะค่ะซอยขับเคลื่อนใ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 นเรื่องโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะคะเนาะท่านประธานอสมอ่าวันที่สิบสองอย่าลืมนะคะเคลียร์ภารกิจท่านนะคะท่านต้องไปลงนามอยู่วัดบันแดงเพราะว่าบันแดงเพิ่นเลือกนะคะเป็นวัดบันแดงบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวเจ้าที่จะมีหนังสือมาแจ้งท่านอีกเทื่อนึงนะคะทางผู้ใหญ่บ้านทางกำนันคือกันนะคะเนาะทั้งท่านประธานสภาพร้อมด้วยสมาชิกสภาทุกท่านนะคะไปร่วมเป็นสักขีพยานลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะคะ ก็ขอโอกาสชี้แจงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ